สาธุสาธุท่านรับละเนาะ
ได้อัญเชิญแม่พระรอดมาไว้ที่วัดพระธาตุเชิงชุมเรียบร้อย จะมีพิธีเดินแห่รอบพระธาตุกัน ตอนนี้พ่อพราหมณ์บอกว่าจะมีการรับพลัง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับร้อนกว่าเดิมไหม
วันนี้เรามา destination ใหม่เป็นครั้งที่ 2 ที่อีสานนะคะแต่เป็นเขาเรียกว่าจุด
ครับ
location ใหม่ ซึ่งรอบนี้พิเศษมากคือเรามาดูพญานาคใช่อุแล้วก็พญานาคสีขาวด้วยพญานาคมีทั้งหมด4สีนะคุณไผ่นะ
อุทยานบัว ครับ ใช่ รู้ไหม
สีขาว
สีดำ
สีลุง
สีสายรุ้ง
แล้วก็สีเขียว
แล้วก็เขียว
ถูกต้องนะฮะ
นะคะ
ใช่
ซึ่งบ่วงนาคบาทที่เราจะทำในครั้งนี้นะครับ ที่มาเข้าพิธีบวงสรวง รอบนี้เราทำมา2สีก่อนนะฮะ ก็คือสีเขียวแล้วก็สีดำนั่นเองนะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะฮะว่าเราจะพาไปบวงสรวงที่ไหนบ้าง มาถึงร้านกาแฟที่ยอดฮิตที่สุดในเมืองนะครับ เมื่อกี้เราขับรถกันวนทั่วเมือง คนหายไปทั้งเมืองเลยไม่รู้อยู่ไหนนะฮะ พอเข้าไปในร้านนี้ปุ๊บรู้คำตอบแล้ว อยู่ในร้านเล็กๆนี้100 กว่าคน คุณไม้จัดการ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ร้านกาแฟของผมเองนะฮะอิรัชชัยมาเสะนะครับ
อีรัชชัยมาเซ ไปพาชม
ไป เราไปกินส้มตำดีกว่า <laughs> ใช่จริงๆไปกินส้มตำ
ใช่ไหม
ได้ข่าวว่าเขามีเครื่องคั่วแล้วเขาคั่วเองด้วยคล้ายเครื่องเล็กนะผมว่าพวกนี้น่าจะได้สัก5 โล 10 โลอย่างเงี้ย มาถึงอีสานแล้วนะครับอาหารอะไรที่เป็นของอีสานแล้วผมอยากกินที่สุด ส้มตำครับส้มตำยายแมววันนี้สวัสดีครับยายแมวใช่ไหมฮะ กระติบนี่ของที่ยายกินเลยนะผมขออนุญาตยายหน่อยนะครับดูขาปูติดมาเลยเมื่อกี้ original กว่านี้ไม่มีแล้วนะครับมาอีสานทั้งทีต้องมาเปิบ เผ็ดมากเลย
ถ้าตำไว้หยิบไม่ถูก
บึงโคตร
ไหนต้มให้กินหน่อยอร่อยกว่าไอ้ไป อ่ะไม่เดี๋ยวต้มให้กินเรากิน
ทำอะไร
ทำส้มตำให้เรากินหน่อย
ทำส้มตำนี่ให้เหมือน
ไปไปไปยุทำหน่อย
เฮ้ย มา ได้
พี่เอาตำเองนะครับเฮ้ยตำเลย
ทำเลย
ตำเลย
อะไรนี่
วะใส่เท่าไหร่ต้อง
พริกนะฮะ5 เม็ดน้ำตาล ใส่ถั่วเข้าไปเลยนะฮะ ตำส้มตำทั้งทีต้องตำให้ดี มีฝีมือ
หั่น
ใส่ไปเลยฮะอย่างงี้
โอ้ยมันใส่ไม่ได้คุณจะตำได้เหรอน่ะ มันไม่ได้
สูตรใหม่ โอเค
ขนาดตำพริกก็ยังไม่แหลก
ตำพริกก็ไม่แหลกเลย
เออนั่นแหละ
โอ้โห เก่งจริง เจอเชฟตัวจริงละผมนี่ทำมั่วๆซั่วๆเชฟตัวจริงอยู่นี่เอง ดูซะก่อน
โอ้โห ความสามารถต้องหั่นมะเขือเท
นี่สูตรใหม่ของผม สูตรใหม่ แบบไม่หั่นส้มตำจานแรกที่เราทำในชีวิต
ว้ายไปตรงนู้นเลยค่ะที่รัก
ทำไมเขาไม่อยากกินกัน นี่ครับ
อันนี้กินอันนี้ไม่อ้วน
ให้คะแนนด้วยเอา
กินส้มตำไม่อ้วน
ให้คะแนนว่าผ่าน
น้ำน้อยไป
เป็นไง บอกมาว่ารสชาติเป็นไง
อร่อยอ่ะ
เปิดร้านส้มตำเคนนี่นะ
ชิว
อย่าลืมกินน้ำกันด้วยนะ
คือถ้าเทียบเนี่ยที่เหนื่อยที่สุดก็คือที่คุณช่างเคียน13 กิโลอันนี้นี่คือแบบมันไม่ได้เหนื่อยแต่มันพอมันเดินแบบ100 เมตรอ่ะหยุดรออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบเหนื่อยอ่ะ กว่าจะเหมือนเครื่องร้อนก็ต้องแบบอ้าวนั่งรอเครื่องเย็นละ